ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมนั้นก็เป็นเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมก็อันนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเจดีย์เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆเอียงนะครับ เอียงเล็กน้อยนะครับ น่าจะมีการทรุดตัวนะครับ หลายคนอาจจะคงไม่ทราบนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะสังเกตนะครับ เพราะปกติเนี่ยเจดีย์จะต้องตั้งตรงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่อันเนี้ยองศาออกมาสักประมาณสัก 5-10 องศานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนทางเข้าครับ เป็นจุดคัดกรองนะครับ แต่ด้วยว่าตอนนี้นะครับ เย็นแล้วนะครับ พนักงานอาจจะนะครับยุติไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีสาธุชนคนใจบุญ นะครับ เข้ามาอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ก็เราก็เข้ามานะครับ ดูบรรยากาศภายใน นะครับ ว่าเราเห็นอะไร บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้นะครับ ไปกันตรงนี้ นี่เลยนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ จะคล้ายๆเหมือนบังคับให้เดินนะครับ เพื่อไม่ให้เหยียบย่ำหญ้านะครับ เพราะจะเกิดการ เสียหายได้เรื่องของหญ้าตายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับโหนี่ใหญ่มากจริงๆครับ เจดีย์นี่ถือว่าใหญ่มากจริงๆนะครับ ห้ามนั่งปีนป่ายโบราณสถาน นี่นะ โอ้โหเจดีย์นี้ ถือว่าใหญ่สมบูรณ์แบบเลยครับ วัดใหญ่ชัยมงคลอ๋อมีคนขึ้นได้ด้วยนี่โอเคสวยเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปกันครับนะครับ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใครไม่เคยมานะครับ ก็ ปักหมุดไว้เลยนะครับ ปัก location ไปเลยว่าวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ตั้งหมุดไปนะครับ นี่เราจะพามาดูบรรยากาศภายใน แหม่ หญ้าสวยงามนะครับ จะเป็นเรื่องของทางเดิน โอ้โห สมคำแล้วเลย คือผมเนี่ยเป็นคนอยุธยา แต่ผมไม่มีโอกาสได้เข้ามาเลยนะครับ ปีนี้ก็เข้าเลข4แล้วนะครับ ก็ยัง ไม่ได้มีโอกาสได้มา คือผมไปโตที่ประจวบอะครับนะครับณตอนนี้เราก็ กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ก็อยากจะเผยแพร่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดเราเองนะครับ ที่มี โอ้โหสูงมาก นะครับ นี่ถ่ายสดๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูภายในกันนะครับ ว่าบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ นี่ก็ โอ้โหนะครับ ก็จะมีพระเรียงรายนะครับ แต่ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ถือว่าสมบูรณ์ นะครับ นี่นะ นี่ทางเดินนะครับ นี่ โอ้โห สมคำร่ำลือ นี่ถือว่าคนน้อยมากนะครับวันนี้เพราะว่าช่วงเย็นแล้วนะครับดีครับไม่แออัดครับ แม้แต่นักต่างชาติยังเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ
หนึ่งสอง ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก จะได้เห็นยอด
โอ้โหดูครับ นู่นเลยครับสุดเลย นะครับสุดเลยนะครับสุดเลย
หนึ่งสอง เอาใหม่ หนึ่งสอง
ครับไม่มาไม่รู้นะครับว่าเป็นอย่างไรต้องมานะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันครับ ก็จะสูงนิดนึงนะครับโอ้โหวิวดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการแล้วเรารู้แล้วว่าต้องถ่ายรูปภาพนิ่งยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับบรรยากาศชั้นบน นี่เราขึ้นกันมาสดๆเลยนะครับถ่ายทำสดๆเลยนี่นะครับจะได้บรรยากาศ ไปแล้วนี่ขึ้นด้านบนแล้ว โอ้ย59นี่ เดี๋ยวเข้าไปใจกลางก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวไปดูรอบข้างกัน นี่นะครับ ตามประวัตินะเขาว่ากันว่าที่เนี่ยนะครับเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะครับแล้วเป็นห้อง นะครับสาธุสาธุสาธุ นี่นะครับ ที่เขาบอกกันว่าสมัยก่อนเนี่ย มีการ เก็บของมีค่า ไว้ตามนี้นะครับ เป็นห้อง นี่นะครับ ปัจจุบันไม่อนุญาตให้ลงเข้าไปดูแล้วนะครับ เพราะกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบแล้ว แล้วก็มีการบูรณะ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางของเจดีย์นะครับ โอ้มีค้างคาวด้วย โอ้ นี่ครับด้านล่าง นะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดู บรรยากาศ นะครับในด้านล่างนะครับ โอ้สูงมาได้เหมือนกันครับ นี่นะครับ นี่เราอยากให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ คนที่ไม่เคยเห็นนะครับอิฐปูนทรายต้องดูอย่างนี้นะครับ ครับนี่โหเดินกันมันแผลบเลยนะครับ ทางขึ้นแสดงว่า ขึ้นเยอะมาก นะครับขึ้นเยอะมาก ครับไปดูรอบข้างกันครับ นี่ เราเริ่มจากขวาอย่างนี้ไปดีฝ่าครับ
มันร่มเย็นอยู่นี่ไม่อายุ
นี่ครับ มาข้างบนมีลมเย็นหน่อยครับ นี่ก็เขียนเลยห้ามขีดเขียน
นี่ไงทางนี้ก็ได้ถ้าไม่เห็นน่ะ
องค์พระปฐมเจดีย์ฝ่าฝืนมีโทษปรับดำเนินคดีตามกฎหมาย
โหดูทำท่าปีนเขาดิ
นะครับ นี่ครับ
เมื่อกี้ไม่ห้ามนี่ล่วงไปแล้วนะ
โอ้โหถือว่าสูงมากเลยครับสูง นะครับเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆครับ แล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศ รอบเมืองด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศเลยนะครับ เจดีย์เก่าๆ นะครับ ผมมีโอกาสได้ มานี่โอ้โหถือว่าสุดยอดครับแล้วก็นำภาพดีๆนะครับภาพประทับใจนะครับ เก็บเอาไว้ให้ทุกท่านได้ มาเที่ยวชมกันครับวัดใหญ่ชัยมงคลมาไม่ยากตักปักหมุดมาเลยนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สามารถเดินทางมาได้นะครับห่างจากกรุงเทพนิดเดียวนะครับ ต่างชาติก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ก็มาทัวร์เรื่องของไกด์เกยก็มาได้นะครับนี่ บรรยากาศรอบเมืองครับถนนล้อมรอบครับ นี่ครับจุดที่เขาประดับประดานะครับเวลามีงานนะครับ บันไดตรงนี้นะครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบนอกด้วยแล้วก็ โดยรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดก็ว่าได้นะ นี่ นะครับท่านสังเกตดีๆนะครับ สำหรับพวกกลุ่มเล่นพระนะครับท่านดูนะครับอิฐแบบนี้นะครับ มีอายุนะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีแกลบนะครับจะมีแกลบเห็นไหม จะมีแกลบ นี่ด้านใน นี่ด้านใน เวลาเล่นพระเกี่ยวกับพระเนื้อดินนะครับเก่าใหม่ท่านต้องดูอย่างนี้นี่นะ จะเป็นอย่างนี้แล้วลาชนิดเดียวกันเห็นไหม นี่คือวิธีการเลยนะผมจะสอนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบันทึกภาพนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์นะครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายเก็บไว้เลย นี่ นะครับท่านดูอิฐนะครับผมถ่ายไว้เก็บ เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่า ผมสายพระเนี่ยผมต้องเก่งนะครับ เพราะว่าเราจะดูอิฐพวกเนี้ยมีอายุนะครับ เป็นหลักร้อยปีเนี่ยดูยังไง นะครับเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก คือพวกนี้เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์ลานี่ครับต้องเกิดจากยังไงนะครับ นี่ผมก็บันทึกเก็บไว้แล้วนะครับ เพราะเราอยากจะรู้ว่าเนื้อดินสมัยก่อน เป็นอย่างไรเขามีความแข็งแกร่งนะครับหนึกนุ่มในตัวนะครับแล้วนี่เป็นแกบ คือ เรามาดูแบบนี้แล้วเราจะเข้าใจนะครับไม่ใช่คำพูด แล้วตัดสิน กันที่พระไม่ใช่นะครับท่านต้องดูดินเป็น นะครับดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับเอกลักษณ์เลยใครไม่เคยเห็นพระสายเนื้อดิน ไม่ว่าจะเป็นบ้านกลางก็ดี ซุ้มกอก็ดีนางพญาก็ดี ท่านจะเข้าใจนะครับถ้าท่านเดินทางมาดูเจดีย์เก่าๆท่านจะเข้าใจความหมายนะครับว่าทำไมผมดูพระเนื้อดินพวกนี้เป็นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เรามาดูอย่างเงี้ยนะครับ เขามีอายุนะครับเมื่อเกิดการทับถมมากๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหม ลาครับโดนความร้อนความชื้น จะเป็นแบบนี้ นี่นะดูบรรยากาศข้างล่างเป็นยังไง นี่ นะครับ ก็ถือว่า อยู่ชั้นบนถือว่าสุดยอดนะครับ นี้เราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ นี่ดูนะครับนี่ฮะ ผ่านการใช้ก็คือมีการลูบจับคำก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้ วิธีการดูนะครับ ลา
ตรงนี้ไม่เคย
แม่มายัง
ปีนตั้งนาน ถ่ายรูปตั้งนาน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาครอบครัวมาเดินเที่ยวด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็มาดูประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ก็นับว่า นะครับ ณเป็นวันที่ดีสำหรับปีใหม่ไทยของเรา นะครับ นี่นะครับ สูงเด่นสง่านะครับ ก็นะครับผมเองนะครับก็มีความปลาบปลื้มนะครับ แล้วก็ ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้กลับมานะครับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ แล้วก็มีการเผยแพร่นะครับว่าวัดดีวัดใหญ่วัด สำคัญในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะและเป็นวัดที่มีอายุการสร้างเนี่ยนะครับหลายร้อยปีนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ ที่นี่ที่เดียวนะครับอยู่ทั่วเลยนะครับทั่วเลย นะครับวันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับ นำมาบอกกันว่าที่เที่ยวของไทยเราเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงนั้นตรงนี้ที่ไหนก็ได้นะครับถ้าท่านศรัทธาตรงไหนอยากเที่ยวตรงไหนนะครับ location ปักหมุดมานะครับแล้วเราก็ จะทำการ ทำคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับวันนี้ ก่อนจบก่อนจากก็ฝาก FC ครูอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับทำ YouTube นะครับเพื่อเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยว นะครับ หวังว่าจะมีผู้ติดตามเยอะ แล้วก็ให้การสนับสนุนสำหรับคลิปนี้คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ